วิดีโอเลย
มันต้องมันต้อง
อันนี้เพื่อนผมมาชื่อคุณไพรัตน์ดอกเทียนนะ เขาบอกว่าที่ร้าน บ่อเงินปลาเผาเนี่ย จะมีต้มยำ พุง พุงกับไข่เนี่ยที่อร่อยมากใส่หัวด้วยเพราะว่า คืออย่างอย่างปลาเผาเนี่ยไม่มีพวกนี้เอาไปทำพวกนี้ ถ้ามาเย็นๆจะไม่มีนะครับเดี๋ยวผม MrHotsia เที่ยวสะใจจะลองชิมนะฮะร้านนี้ชื่อร้านร้านบ่อเงิน อยู่จังหวัดลพบุรีครับ
ไปเป็นไกด์ทัวร์ ไม่ยอมเป็นพรีเซนเตอร์
จริงผมก็ชอบนะครับพวก ไข่กระพุงเนี่ยตอนสมัยเด็กๆเนี่ย พอตักมาปุ๊บผมจะแย่งกินก่อนเพราะผมเป็นลูกคนสุดท้องฮะ จริงครับ
โอ้โห ยังแนะนำเลยนู่นอีกนี่อีกเดี๋ยว
ฮะ นี่มีเยอะ
นี่นี่เอาที่นี่อาหารราคาถูกไม่ค่อยเยอะไม่แพง
อืม
ไม่รู้ไม่ไม่รู้เออ
อืมอร่อยครับ รสชาติใกล้เคียงเหมือนกับ ผมกินที่บ้านผมที่บางบ่อ สมัยหน้านาครับ หน้าข้าวเอาปลาจะลงที่ตีนนาเราก็จับปลาช่อนปลาอะไรมาต้มยำกิน อร่อยครับ